สวัสดีครับ ของที่บ้านที่อาจมีราคาวันนี้ผมนำเหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่อสาครแห่งวัดหนองกรับจังหวัดระยองมาให้รับชม เดี๋ยวเรามาดูลักษณะเหรียญนะครับ เหรียญที่นำมาให้ชมนี้เป็นเนื้ออัปปาก้า อันนี้ลักษณะเหรียญจะเป็นหลวงพ่อ ครึ่งองค์หันหน้าตรงนะครับ ตรงห่วงจะเป็นเชื่อมนะครับ ก็เรียกว่าเหรียญห่วงห่วงเชื่อม อันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้า จะมีการต่อโค้ดอยู่ตรง ด้านซ้ายมือขององค์พระ หรือขวามือเรา แล้วก็จะมีหมายเลข number กำกับตรง ขวามือของพระหรือซ้ายมือเรานะครับ แล้วก็จะมี เนี่ยครับชื่อหลวงพ่ออยู่ด้านล่างของเหรียญ อันนี้เป็นเนื้อปากก้า อันนี้ด้านหน้า ก็เหรียญสวย องค์ที่นำมาให้ชมนี้ก็สภาพสวยเดิมพร้อมซิมเดิมจากวัดพร้อมกล่องนะครับ อันนี้ด้านหลัง ก็จะเป็นยันแล้วก็มีชื่อหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับระยอง เหรียญเนื้อปากก้าจำนวนการจัดสร้าง อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งที่น่าบูชาแล้วก็น่าสะสม เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อที่ นิยม สะสมกันแล้วเช่นกันนะครับ ราคาปัจจุบันก็ ยังไม่แพงครับ อยู่ที่หลักร้อยไปปลายถึงพันกว่าบาท ก็ขึ้นอยู่กับความสวยความเดิมขององค์พระ นี่ครับ ท้ายนี้ก็ฝากพี่ๆติดตามช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ